ดิฉัน ไปตามวัดบางแห่งเห็นมะละกอ ขนุนมะม่วงมันสุกก็เลยหยิบเอามากิน นึกได้ว่าเป็นของสงฆ์แต่มันลงท้องไปแล้ว
เจ๋วจริงๆเจ๋วจริงๆ
อย่างนี้ดิฉันจะทำยังไงดีเจ้าคะ
อ๋อ
ลงท้องไปแล้วหลวงพ่อนะ
นี่ยังมีการจ่ายคืนได้นะ
ทำยังไงหลวงพ่อครับ
เวลาทายอุจจาระมาดิเอาอุจจาระไปคืนวัด
อ๋อ
ให้กำไรดูอุจจาระไม่ใช่พ่อแต่ขนุนอย่างเดียวข้าวปลามีเจ็ด
หมอบวกไปนั้นเลย
แถมแถมแถม
อ๋อ
ไอ้นั่นก็ชำระหนี้สงฆ์ซะ
ชำระหนี้สงฆ์
หนี้สงฆ์ เอาสตังค์ไปถวายพระดูว่าขนุนเรามาเท่าไหร่สมมติว่าขนุนมาหนึ่งลูกลูกราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
นี่ ครับ ครับ
โดยประมาณเอาสตังค์เท่านั้นไปถวายพระบทฉันขอชำระหนี้สงฆ์แล้วเอาขนุนวัดไปกิน
อ๋อ
เท่านั้นก็หมดเรื่อง